ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆมาแล้วใช่ไหมมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณ มาแล้วจ้า
ครับ
และที่แน่ๆเลยนะครับ ไม่ใช่มาเปล่านะมากับอาหารเพียบตรงนี้เลย และยังมีมหกรรมที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าวันนี้แล้วนะครับ วันนี้แล้วเราทั้ง3คนนะครับ ครัวคุณต๋อยยก
ยกทัพบุกเซ็นทรัลพระราม 2ครับลานโปรโมชั่นชั้น
ครับผม
1 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 สิงหาคมเลยครับ
ครับ
รวมร้านเด็ดร้านดีร้านดัง พ่อพี่น้องแถวพระรามสองนะครับเราเดินทางไปทั่วประเทศนะ
ถูก
ไปมาเหนือใต้ออกตกไปวันนี้เรามุ่งตรงเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นพี่น้อง นานๆเจอกันครั้งหนึ่ง
ครับ
ปีหนึ่
ปีหนึ่งมาเจอกันครั้งหนึ่ง
งเจอหนเดียว
ใช่ครับ
ใช่อยากให้มาครับ
ครับผม
สมุทรสงครามสมุทรสาครอะไรเงี้ยมาได้หมดเลยที่พระราม 2
มาได้หมด
แต่สมุด
นะครับเจอกัน
ครับ
หนังสือไม่ต้องเอามาที่นั่นมี
<laughs> ไม่ต้องนะแต่มาเจอกันที่พระรามสองแล้วเดี๋ยวพอเสร็จรายการผม3คนก็จะมาอยู่ที่นั่นต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะที่ให้ใจแล้วก็ขอบคุณจริงๆหลายๆท่านเวลาจะมาขอเราถ่ายรูปจะมักจะคำพูดนี้ตลอดคนไทยเนี่ยสุภาพจริงๆ
ครับ ครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับตอบตรงนี้เลยได้ครับ
ได้ครับแต่ว่า
ได้ครับ
ได้เลยครับ
ไม่ต้องบอกก่อนบางทีถ้าเราไลฟ์สดอยู่
สำหรับ ใช่เราไลฟ์สดอยู่ก็รอเรานิดนึงแต่สำหรับราคานะครับโก้เท่าไหร่ครับ
รอนิดนึง หนู 8,000
8,000 คุณเท่าไหร่ครับ
500ครับ
สำหรับผมเองนะได้รับการถ่ายรูปมากที่สุดในงานครับฟรีครับ
ยังไงฮะ
<laughs> ถึงว่าเลยทำไมฟรีอ๋อไม่คิดตังค์นี่เองนะ
ใช่ใช่
ไม่มีนะครับไม่มีใครคิดตังค์นะฮะมาถ่ายรูปกับเราได้ขอบคุณเพราะว่าเลขาผมชอบว่าผมตลอดว่า
ครับ ครับ ทำไมฮะ
จริงๆนะนี่ผมฟ้องเลยนะว่าอย่างพี่ยังจะมีคนขอถ่ายรูปอีกเหรออะไรเงี้ย
โอ้เยอะเลย
เฮ้ย
เยอะเยอะเยอะ
แรงนะแรง
เนี่ยหนูมา
แรง แล้วรู้ไหมเขาพูดยังไงตอบผมบอกก็เยอะนะหลายคนเขาพูดไงวะ
อ่า อ่า
อ๋อเนี่ยเขาจะ ถ่ายไปให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาดูเฮ้ยแรงอ่ะ
ใช่
แรง
อย่าพลาดนะครับ เซ็นทรัลพระรามสองเราเจอกันที่นั่นแต่สำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆให้อร่อยแถวนี้ของเรา
ครับ
มันเป็นอาหารที่แตกต่างจากที่พวกเราทาน
แตกต่างจริงๆครับ
เป็นอะไรที่เป็นสีสันแห่งชีวิต
แต่ไม่แตกต่างอันนี้มี
ครับ ข้าว
เนี่ย
อันนี้ข้าว
เป็นข้าวไงก็ไอ้นี่ไง
แล้วจะพูดทำไมจะพูดทำไมจะพูดทำไมไปนอนไปนอนเถอะ
ข้าวจี่ไงข้าวจี่ หนูเพิ่งตื่นมาครับมา
<laughs>
ตื่นก็ไปนอนถ้าไป
ป่ะ
วันนี้อร่อยแถวนี้ของเราจะไปอร่อยกันที่
สีลม
สีลม
ร้านเปอร์เชียนเฮาส์สีลมครับเข้าถนนปั้นหรือซอยวัดแขกไปประมาณสัก100 เมตรครับร้านอยู่ด้านขวามือปักหมุดแล้วตามมาอร่อยกันได้เลย อาหารเปอร์เซียนะครับเป็นหนึ่งในอาหารชั้นเลิศเลยนะครับมีรสสัมผัสแล้วก็กลิ่นหอมของเครื่องเทศที่เป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเลยนะฮะคุณเหมียวครับดร.สุวรานาคยศครับเธอชอบ และหลงไหลอาหารเปอร์เซียเป็นอย่างมากเลยจึงสานต่อและทำร้านนี้มาเกือบ 20 ปีครับเมนูหลากหลายเลยครับน่าทานมากครับทั้งตาบูลี่สลัดครับ มะเขือบดเปอร์เซียน ชิราชิสลัดผักเปอร์เซียนฮัมมูสนะครับคือถั่วลูกไก่บดสตูน่องแกะซี่โครงแกะย่างและไฮไลท์นะครับก็คือ mix เคบับครับมีทั้งไก่เนื้อและแกะที่ย่างมาแบบพอดีเลยนะครับกินกับข้าวทาดิกนะครับแล้วก็แป้งนานแล้วก็จิ้มดิดนิดนิดอร่อยเลยครับฟินสุดๆเคล็ดลับความอร่อยก็จะอยู่ที่ทาดิกเนี่ยครับหรือตัวข้าวกรอบเนี่ยหลากหลายแบบเลยกินได้ไม่เบื่อเลยทั้งข้าวกรอบเปอร์เซีย ผักถั่วบาเบอรี่ที่พิถีพิถันในการหุงแบบโบราณเวลาหุงต้องใจเย็นๆนะครับเพราะต้องใช้ไฟอ่อนๆและต้องค่อยๆกดข้าวบาสมาติเนี่ยให้มันแน่นให้ได้ข้าวสีสวยไม่ไหม้เนี่ยนะฮะเคบับเนี่ยเขาจะใช้เนื้อวัวส่วนสันในมันจะนุ่มแล้วก็หอมมากอกไก่และเนื้อแกะบดเนี่ยเขาจะหมักด้วยเครื่องเทศและปรุงรสสูตรเฉพาะแล้วก็ย่างมาอย่างดีเลยฮะมีชาเปอร์เซียนนะครับหอมๆร้อนๆมาตัดเลี่ยนคุณหยุดไม่ได้แล้วครับจานนี้นะครับมาเลยครับร้านเปอร์เชียนเฮาส์นะครับสีลมเข้าซอยวัดแขกนะครับไปประมาณ100 เมตรร้านอยู่ด้านขวามือนะครับแต่วันนี้เต็มโต๊ะเลยคร
นี่เลยัครับนี่เลย
บ
นอกจากจะเต็มโต๊ะแล้วนะครับเขายังเดินทางมาลงทะเบียนนะครับแล้วก็เดินขบวนกันเต็มร้านเลยครับ
นี่ครับนี่ครับสวัสดีครับ
พี่เหมียว อยู่ตรงกลางเลยนะครับ
คุณเหมียวนี่คือเจ้าของอยู่ตรงกลางคุณเหมียวครับยกไมค์นิดนึงขอถามนิดคุณ
นี่สวัสดีครับ
ค่ะ
เหมียวขาสามีเป็นคนเปอร์เซียนป่ะ
ใช่ค่ะ
รู้ไหมว่ามันอร่อยมากถามจริงๆก่อนที่เธอจะไปตบพบรักเขาอะไรเธอติดใจอาหารหรือเปล่า
ติดใจคนค่ะ
โอ้ เก่งมากหนูเป็นคนเก่งมากจ้ะและอาหารอร่อยจริงๆนะท่านผู้ชมไอ้นี่เนื้ออะไรอ่ะ
เลิศ
เนื้อสันในเป็นชิ้นค่ะ
นี่เธอ มันอร่อยมาก
ค่ะ
ใครกินเนื้อนี่เด็
เรียบร้อยอ่ะ
อร่อยอร่อยไหมอร่อยต้องจิ้มอะไรไหมคะเหมียว
ไม่จำเป็นต้องจิ้มค่ะ
ไม่ต้อง
แต่เวลากินเขาจะมีวิธีครับอย่างนี้คือข้าวที่ขออนุญาตมีข้าวในปาก นี่คือข้าวที่บอกว่ามันยากมากเพราะว่า
อร่อย ทำไมอ่ะ
เขาเวลาหุงต้องใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็ค่อยๆกดให้ข้าวบาสมาติครับมันลงไปเรื่อยๆแล้วมันไหม้ห้ามไหม้
อ๋อ แล้วข้างนอกมันจะได้เกรียมใช่ไหม
แล้วทานคู่กับเนื้อครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือเราใช้แป้งเนี่ยครับเป็นแป้งนานเนี่ยคุณผู้ชม
อย่านานสิ
<coughs> แล้วก็จิ้มดิบนิดๆแล้วก็เอาตัววัตถุดิบเนี่ยใส่พยายามใส่ให้พอดีคำนะครับ
โอ้โห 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 ท่านผู้ชมครับแต่ไม่ได้พูดเล่นมันอร่อยจริงๆถ้าท่านมีเวลามีโอกาสท่านไปที่ร้านเขาได้เลยมันผมพูดจริงนะเปอร์เซียนเนี่ยคือสีสันแห่งชีวิตนะ
หาคนทำ
อ่า
มันเป็นคำนิยามของพวกเขา
ยากด้วย
ใช่ใช่
เลย มันเป็นสีสันและไอ้นี่
อืม
โอ้โหอร่อย
ตัวชาครับ
ชงแล้วแหมเลขาผมบอกว่าจิ้มหน่อยเดี๋ยวจิ้มไม่ต้องทำแล้วแต่นี่ทำไมไม่ทำหมดเดี๋ยวจะเอากลับบ้าน
อัน นี้เราเรียกกันว่านาบัตร
เห็นไหม
อันนี้เอาเข้ามาจากตปทนะครับ
ต่างประเทศ
ครับผม
อย่าพลาดนะครับวันนี้เจอกันครัวคุณต๋อยยกทัพเซ็นทรัลพระราม2นะครับเรา 3คนเสร็จจากรายการนี้ไปที่นั่นเลยแต่ถ้าท่านอยากจะกินอาหารเปอร์เซียนอร่อยๆไปได้เลยครับเปอร์เซียนเฮาส์สีลม
ครับ ฮะ
ครับ
พักตรงนี้สักครู่พักนี้น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ น้ำพริกผักกาดดองครับ นี่เป็นวิธีคิดกระบวนการคิดซึ่งเขาคิดออกมาแล้วมันได้ผลจริงๆ
บอกเลยว่าที่เด็ดมากๆคือเขามีรสชาติที่แบบมีเสน่ห์มากๆคุณผู้ชม
คือมันกลมกล่อมมากเลย
ได้ทุน NIA นวัตกรรมตะวันตก 2 ปีซ้อน
นี่
ปีแรกคือถูก
ครัวคุณต๋อย